ถอยเลยลูกถอยเลยยาวเลย นั่นแหละนี่ก็ฟากกับปลายางถอย นี่ก็กอกล้วยนี่ก็ไล่หญ้า ไว้ให้วัวกิน ถอยเลยลูกถอยเลยยาวเลย นั่นแหละนี่ก็ฟากกับปลายางถอย นี่ก็กอกล้วยนี่ก็ไล่หญ้า ไว้ให้วัวกิน เออเก่งมากเก่งมาก โซเฟอร์สาว <laughs> สาวสำหน่อย ไปไปไปมากเลย ตรงไว้ตรงไว้ตรงไว้ ตรงไว้เด้อ ตรงไว้ตรงไว้ คอนกรีตเด้อ นี่แหละพี่น้อง ของแท้ คอนกรีตเด้อ นี่แหละพี่น้อง ของแท้ซ้ายซ้าย ซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆยาวเลยยาวเลย ปืดเดียวให้ถึงคอนกรีตเลย ยาวไปยาวไป คอนกรีตเด้อ นี่แหละพี่น้อง ของแท้ยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลยพี่น้องมึงคุณ มาจากคุณนะ จากเถียงนากิ้งปิ้งอยู่คุณนะมากเลย ตรงไว้ตรงไว้ตรงไว้ ตรงไว้เด้อ ตรงไว้ตรงไว้ ถอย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 ยาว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 เลยยาวเลยยาวเลยโอ้โอ้พี่น้องข่อยตกตะลุก <laughs> รถบ่ได้หั่นน่ะ ตะลุบตะลุบโอ้ยมีเขียดมีป่า ใส่มาลูกใส่มา ได้หลาย ใส่ได้หลายจะลงไปเด้อหมองนั่นตะลมได้หลาย ใส่ได้หลายจะลงไปเด้อหมองนั่นตะลมได้หลาย ใส่ได้หลายจะลงไปเด้อหมองนั่นตะลม ไปขวาแล้วฮะตกหลุมตกหลุม ใส่เลยเดินหน้า เฮ้อเมื่ออยู่นี่แหละเจ้าบาทนี่ ว่าแล้วว่า ต้นใหญ่อยู่นะ ไปแล้วพี่น้องขึ้นรถกันนะ ไป โซเฟอร์สาวเขาบ้านละ ถอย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 ยาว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 เลยยาวเลยยาวเลยโอ้โอ้พี่น้องข่อยตกตะลุก <laughs> รถ เนี่ย ไล่ยาง อีกสองสามปีก็ได้กรีดพี่น้อง อันนี้ยางน้อยยางปลูกใหม่ ถอยเลยลูกถอยเลยยาวเลย นั่นแหละนี่ก็ฟากกับปลายางถอย นี่ก็กอกล้วยนี่ก็ไล่หญ้า ไว้ให้วัวกิน คอนกรีตเด้อ นี่แหละพี่น้อง ของแท้เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นร่อง ไปเลยไปเลยบัดนี้ยาวเลยยาวเลย ยาวเลย <laughs> เก่งมาก ถอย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 ยาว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 เลยยาวเลยยาวเลยโอ้โอ้พี่น้องข่อยตกตะลุก <laughs> รถหมดแล้ว เออโอเคโอเคโอ้ยเก่งเลยโซเฟอร์หญิง ใส่หลายๆใส่หลายๆลูกใส่เลย ต้นใหญ่อยู่นะ ไปแล้วพี่น้องขึ้นรถกันนะ ไป โซเฟอร์สาวเข้าบ้านละ เออเก่งมากเก่งมาก โซเฟอร์สาว <laughs> สาวสำหน่อย ไปไปไปหลาย ใส่ได้หลายจะลงไปเด้อมองนั่นตะลม ของแท้ให้ข่อยสิเป็นจังซี่แหละเห็นงานแต่ละมือ ทำงานเป็นทีมแต่ทีมไม่มาเลยมาสองคน ทีมผู้ชายจักไปทางไหนมือ เงาไปเงาไป เนี่ยเนี่ย ไรยาง อีกสองสามปีก็ได้กรีดพี่น้อง อันนี้ยางน้อยยางปลูกใหม่ ถอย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 ยาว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 เลยยาวเลยยาวเลยโอ้โอ้พี่น้องข่อยตกตะลุก <laughs> รถบ่ เพราะว่ามีร่องอยู่หันมันเป็นโค่นก็เลยลงมาได้ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายหลายๆซ้ายหลายๆคอนกรีตเด้อ นี่แหละพี่น้อง ของแท้ถอยเลยลูกถอยเลยยาวเลย นั่นแหละนี่ก็ฟากกันกับปลายางถอย นี่ก็กอกล้วยนี่ก็ไล่หญ้า ไว้ให้วัวกิน ได้หนะ ตะลุบตะลุบโอ้ยมีเขียดมีป่า ใส่มาลูกใส่มา ถอยเลยลูกถอยเลยเงาเลย นั่นแหละนี่ก็ฟากกันกับปลายางถอย นี่ก็กอกล้วยนี่ก็ไล่หญ้า ไว้ให้วัวกิน ได้หนะ ตะลุบตะลุบโอ้ยมีเขียดมีป่า ใส่มาลูกใส่มา ถอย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 ยาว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 เลยยาวเลยยาวเลยโอ้โอ้พี่น้องข่อยตกตะลุก <laughs> รถบ่ เพราะว่ามีร่องอยู่หันมันเป็นโค่นก็เลยลงมาได้ ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายหลายๆซ้ายหลายๆของแท้ให้ข่อยสิเป็นจังซี่แหละเห็นงานแต่ละมือ ทำงานเป็นทีมแต่ทีมไม่มาเลยมาสองคน ทีมผู้ชายจักไปทางไหนมือ เออเก่งมากเก่งมาก โซเฟอร์สาว <laughs> สาวสำหน่อย ไปไปไป ไปขวาแล้วฮะตกหลุมตกหลุม ซ้ายเลยเดินหน้า เฮ้อเมื่ออยู่นี่แหละเจ้าบาทนี่ ว่าแล้วว่าหลาย ใส่ได้หลายจะลงไปเด้อมองนั่นตะลม ของแท้ให้ข่อยสิเป็นจังซี่ล่ะเฮ็ดงานแต่ละมือ ทำงานเป็นทีมแต่ทีมไม่มาไม่มาสองคน ทีมผู้ชายจักไปทางไหนมือ ไปขวาแล้วฮะตกหลุมตกหลุม ซ้ายเลยเดินหน้า เฮ้อเมื่ออยู่นี่แหละเจ้าบาทนี่ ว่าแล้วว่าซ้ายซ้าย ซ้ายเยอะๆซ้ายเยอะๆยาวเลยยาวเลย ปืดเดียวให้ถึงคอนกรีตเลยมากเลย ตรงไว้ตรงไว้ตรงไว้ ตรงไว้เด้อ ตรงไว้ตรงไว้ มากเลย ตรงไว้ตรงไว้ตรงไว้ ตรงไว้เด้อ ตรงไว้ตรงไว้ เออเก่งมากเก่งมาก โชเฟอร์สาว <laughs> สาวสำหน่อย ไปไปไป ถอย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 ยาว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 เลยยาวเลยยาวเลยโอ้โหพี่น้องข่อยตกตะลุก <laughs> รถบ่ถอยเลยลูกถอยเลยยาวเลย นั่นแหละนี่ก็ฟากกับปลายางข่อย นี่ก็กอกล้วยนี่ก็ไล่หญ้า ไว้ให้วัวกิน เนี่ย ไล่ยาง อีกสองสามปีก็ได้กรีดพี่น้อง อันนี้ยางน้อยยางปลูกใหม่ ถอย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 ยาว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 เลยยาวเลยยาวเลยโอ้โหพี่น้องข่อยตกตะลุก <laughs> รถบ่ ยาวไปยาวไป ตกได้คนตก ยาวไปยาวไป โอ้ยแกหญ้าแกยู่แกฟืนแกไฟแกเฟื่องมาให้งัวพี่น้องเกษตรยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลยพี่น้องบางคน มาจากคุณนะ จากเถียงนากิ้งปิ้งอยู่พุ่นนะ คอนกรีตเด้อ นี่แหละพี่น้อง ของแท้ได้หนะ ตะลุบตะลุบโอ้ยมีเขียดมีป่า ใส่มาลูกใส่มา คอนกรีตเด้อ นี่แหละพี่น้อง ของแท้ตะกอนแท้ได้นี่นะ เอ้ยใส่ได้หลายใส่ได้หลาย เหยียบหญ้าแล้วเหยียบหญ้าแล้ว ใส่ถอยเลยลูกถอยเลยยาวเลย นั่นแหละนี่ก็ฟากกับปลายางข่อย นี่ก็กอกล้วยนี่ก็ไล่หญ้า ไว้ให้วัวกิน ไปขวาแล้วฮะตกหลุมตกหลุม ซ้ายเลยเดินหน้า เฮ้อเมื่ออยู่นี่แหละเจ้าบาทนี่ ว่าแล้วว่าตะกอนแท้ได้นี่นะ เอ้ยใส่ได้หลายใส่ได้หลาย เหยียบหญ้าแล้วเหยียบหญ้าแล้ว ใส่ ต้นใหญ่อยู่นะ ไปแล้วพี่น้องขึ้นรถกันนะ ไป โซเฟอร์สาวเข้าบ้านละ ตะกอนแท้ได้นี่นะ เอ้ยไส้ได้หลายไส้ได้หลาย เหยียบหญ้าแล้วเหยียบหญ้าแล้ว ไส้ไส้ไส้ ไส้เยอะๆไส้เยอะๆยาวเลยยาวเลย ปืดเดียวให้ถึงคอนกรีตเลยตะกอนแท้ได้นี่นะ เอ้ยไส้ได้หลายไส้ได้หลาย เหยียบหญ้าแล้วเหยียบหญ้าแล้ว ไส้ คอนกรีตเด้อ นี่แหละพี่น้อง ของแท้เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นร่อง ไปเลยไปเลยบัดนี้ยาวเลยยาวเลย ยาวเลย <laughs> เก่งมาก ต้นใหญ่อยู่นะ ไปแล้วพี่น้องขึ้นรถกันนะ ไป โซเฟอร์สาวเข้าบ้านละ เนี่ยเนี่ย ไล่ยาง อีกสองสามปีก็ได้กรีดพี่น้อง อันนี้ยางน้อยยางปลูก